อ่าโอเค
อืม
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็ เกษตรพึ่งตนครับสัญญาพ่อรอครับผมมื้อนี้ก็มาพี่น้องมาเบิ่งงานที่ท่องเที่ยวแห่งแห่งใหม่ของจังหวัดสระแก้วด้วยพี่น้องเด้อครับผมกำลังสร้างอยู่นี่ครับผมพี่น้องลองสังเกตเบิ่งครับผมนี่ก็
อย่างสวยงาม
ยังงามเลยครับผมเนื้อที่จะจักไรเนื้อที่เนาะ
โอ้ยเป็นร้อย
สองร้อยกว่า
เนื้อที่สองร้อยไร่พี่น้องครับผม
ก็ประมาณสองร้อยไร่เนาะ
เฮ้ย เจ้ารับอนุญาตจากคุณ
ฮะ
อืม
เอา
ซื้อบ่เป็นหยังอันนี้
กำลังขันกำลังกำลังกำลัง
พี่น้องอ่าพอดีอันอ่าพวกพี่มันกำลังกินข้าวอยู่เนาะผมกำลังหยุดพักหนึ่งคุยกับเพื่อนเนาะครับเนาะมีพี่น้องลองเบิ่งครับผมนี่ครับผมแหล่งท่องเที่ยวบอกยังไงครับผมเนื้อที่สองร้อยไร่พี่น้องครับผม
กำลัง
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบไร่ครับพี่น้องคุณอู้สุดหูสุดตาพี่น้องคุณ
บอกหวย บอกบอกบอกหวยเพิ่นพร้อมเลยบอกหวยพร้อมเลยพุ่น
ครับ คุณอ่ะสุดหูสุดตาครับผมเดี๋ยวเขาพากันไปเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดครับผม
<laughs> สอง
ซุ่มขายโรตีคือรักกินไข่จนขายบ่ได้มาเลยเด้อ ก็อาจจะเป็นป่องแล้วมอง
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับผมลองเบิ่งครับผมนี่พื้นที่ปุ้ย อ่ะไม่ไม่ไม่แม่นหัวยังขึ้นว่านะ ง่ายๆนะครับผม
บ่แม่นดอกลูกน้อง
พระบ่
อ่าหัวเสียนใหญ่
โอ้เขียนใหญ่พี่น้องพุ่นอ่ะ
เวทีตายอยู่เทิงเวที
อุ้ยพุ่นอ่ะ ถ้าเมื่อได้เปิดงานเอาผมมาร้องเพลงไงเด้อ ที่มาร้องเพลงซอย เพลงผมประกวดคุยงาม อืมอันนี้รักปามสีดาแต่งเองครับ อืมในช่อง YouTube ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับผม อันนี้รักกันมาคุยไทยคุยหน่อยคุยใหญ่เลยมีพุงคุยดำก็ดอนกระพูตามจุงซอกกระซุงไปรับเป็นอย่างอ่อนๆนี่ครับผม
หรือปนแสบ
นี่ครับบรรยากาศพี่น้องครับผม ที่เป้าพี่น้องครับผม บรรยากาศพี่น้องครับผมกว้างใหญ่ พี่ครับ อืม ใกล้ที่แล้วล่ะพี่น้องว่ามาถ่ายละครั้งแล้วอีกอย่างหนึ่งว่า นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่แห่งของจังหวัดสระแก้วเลยครับพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับผม ยางกว้างครับผม คุณ แต่กี้เฮามาถ่ายครั้งแรกเพิ่นกำลังขึ้นเสาเนาะครับผมตอนนี้เพิ่นขึ้นเสาเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมเพิ่นเอาเสียมาปักแล้วครับผม คุณทั้งผมกำลังโจกอยู่ครับผมทั้งผมก็โจก ทั้งพี่ก็โจกครับพี่ทั้งพี่ก็โจกพี่นั่งสามสี่คนนี่ก็โจกคือกันครับโจกปลาร้าเพิ่นว่าซั่น <laughs> มันกำลังกินข้าวครับผมพี่น้อง <laughs> เอามาช่วงบ่ายพอดีเนาะเพิ่นกำลังกินข้าวกินปลากันครับผมคุณเอ้ยพาออกจังไรพี่น้อง คุณรถคนปูนเหมือนพี่น้องรถเทปูนกับมาครับผม เอ้ยคุณพี่น้อง นี่ครับผมกว้างใหญ่คุณ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่จังหวัดสระแก้วพี่น้องตำบลหนองหมากฝ้ายครับ อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว พี่น้องได้เทปูนมาเหรอ คุณ ครับเทปูนครับผมโอ้เสียพุ่น <coughs> พุ่น ยางกอกอย่าเข้าไปใกล้ๆพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องนี่พี่น้องนี่นี่นี่เด้อครับผมทาง นี่ครับเป็นเสาทางย่างขึ้นไปแทนพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ นะเสาย่างขึ้นไปแทนพี่น้องย่างขึ้นไปแทนนี่ อ่ะครับเป็นข้างหน้าพี่น้องเป็นข้างหน้าครับผมนี่เป็นข้างหน้าครับผมเสาย่างขึ้นไป ขึ้นไปเสียนพี่น้องขึ้นไปนี่ครับข้างหน้าครับผม อืมเสาย่างขึ้นไปนี่ครับผมอืมอืม ครับขึ้นไปข้างหน้าพี่น้องเสาย่างขึ้นไปครับผม อืมย่างขึ้นไปนี่ครับผม ย่างขึ้นไปครับผม ทางผีกับเพิ่งกระหันหนามาพี่น้องอืมเพิ่งกระหันหนามามามาเสียนพระพี่น้อง ครับอืมกระหันหนามาทั้งเสียนพระ นี่ครับ นี่กระหันหนามาทั้งเสียนพระ ครับผมอืม อืม หันมาทั้งเสียนพระ อืม นี่ครับผมหันมาทั้งเสียนพระนี่ครับผม อืม อืมครับผม อืมครับผม ครับผม เอาพี่น้องเขามาต่อกันไหมครับผม <laughs> เมื่อกี้นี่ครับผมพอดี พอดีลูกค้าเพิ่งซื้อเฉาก๊วยครับผมแล่นหูดักหูดำวะ <laughs> พอดีว่าจะถ่ายพี่น้องเบิ่งครับผมมันขาดตอนบ่เป็นหยังพี่น้องเขาไปเบิ่งกันไหมครับผมไป ไปใกล้ๆครับผม นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับผมนี่ครับผม ต่อเลยครับผมนี่ โอ้ยพี่น้อง เฮามาเฮามาถ่ายครั้งแรกพี่น้องมาถ่ายครั้งแรกเราตอนทั้งนี้ผมไม่ได้เทครับผมนี่ ครับทั้งนี้ผมไม่ได้เทเลยครับผมนี่นี่ทั้งนี้ผมไม่ได้เทเลยนี่นี่ ตอนนี้เพิ่นเทเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องคุณรถปูนเข้ามาแล้วคุณ อืม รถปูนเข้ามาคุณพี่น้องนี่พี่น้อง อุ้ยรถแล่นกันเรียบร้อยพี่น้องอย่างหลายเลยคุณบอก บรรยากาศครับผมคุณ คนงานเฮ็ดคุณพี่น้องอืม ผมคนงานเฮ็ด มันเอาหัวเสียนปักเลยพี่น้องนี่ครับผม โอ้ขนาดขนาดอลังการครับผมนี่ นี่ พี่น้องอืมมันเอาหัวเสียนปักเลยพี่น้องเห็นบ่ หัวเสียนปักเรียบร้อยคุณคุณ ฟังผมผมก็ขุดพี่น้องฟังผมก็ขุดครับผมฟังผมก็ขุดแต่ที่สองร้อยกว่าไร่เลยพี่น้องที่สองร้อยกว่าไร่ครับผม ครับผมฟังผมก็ขุดไปคุณ โอ้คุณ พี่น้องบรรยากาศครับผมอืม ผมว่าเฮ็ดบ่บ่โดนพี่น้องแต่กี้ก็เฮ็ดไปหลายปีแล้วพี่น้องก็เก็บแปดปีแล้วมั้งครับผม ผมคาดการณ์นะผมผมเดาอาจอาจว่าอาจจะหน้าสงกรานต์เนี่ยนะน่าจะเสร็จแล้วพี่น้องผมคาดคาดเอาเนาะผมบ่รู้ว่าสิเสร็จตอนใดครับผมนี่ครับผม นี่ครับผม บรรยากาศครับผม อืมบรรยากาศ ผมว่ามันสิเสร็จตอนไปพี่น้องแต่ผมว่าเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเร็วขนาดครับพี่น้อง เฮ็ดเร็วขนาดเลยก็บ่แน่อาจสิเสร็จสงกรานต์นี่ก็ได้พี่น้องผมว่า อาจจะเปิดฤดูกาลสงกรานต์นี่ก็ได้ผมว่านะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นน่ะ เป็นพี่น้องบรรยากาศ นี่พี่น้องทางเพิ่นเข้าพอดี ทางเข้าไปพี่น้อง นี่ครับ นี่ทางเพิ่นขึ้นหน้าแท่งพี่น้องครับผม อืมนี่เพิ่นกำลังขึ้นหน้าแท่งครับพี่น้อง ทางขึ้นเพิ่นครับผม โอ้โหโอ้ยเสียวเพิ่น คุณคุณเสียใหญ่เพิ่นพี่น้องคุณเสียใหญ่เพิ่น คุณ โอ้ยพี่น้องครับผมสุดยอดเลยพี่น้อง อืมบรรยากาศ อืม ยังพวกพี่น้อง อืม คุณ กว้างพี่น้องเฮ็ดเร็วมากเลยพี่น้องแป๊บแป๊บแป๊บ ผมมาขายของรอบแรกครับผมก็มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งแล้วพอรอบสองมานี่โอ้เฮ็ดยังคักพี่น้องเอาเสียนเอาหยังมาปักเรียบร้อยแล้วแต่ผมมารอบแรกอะแค่ขึ้นโค้งพี่น้องขึ้นแค่โค้งซื่อๆครับผมที่เขามารอบแรกเนาะ พอมารอบสองนี่เพิ่นเอาเสียนเอาหยังมาปักแล้วพี่น้องอย่างดีเลยครับผมนี่ เอาเสียนผ้าเอาเสียนเพื่อมาปักเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ครับผม เขามารอบแรกนี่บ่ยังยังบ่ทันได้ปักดิเพิ่นกำลังขึ้นโค้งเสาอยู่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ ทั้งปูนที่เพิ่นบ่ทันได้เทที่เขามาตอนนั้นทั้งปูนนี่เพิ่นได้เทครับผมเดี๋ยวนี้มันเทเบิดแล้วครับผม เทเป็นลานไปแล้วครับผมนี่เป็นลานสามารถเอารถจอดได้เลยครับผมนี่เห็นบ่ เพิ่นเอาปูนเป็นลานเทเบิดแล้วครับผมเทเบิดแล้ว นี่ครับผม อืมบรรยากาศ โอ้ยพี่น้อง เฉาก๊วยเด้อเฉาก๊วยเพื่อได้กินเฉาก๊วย <laughs>
เฮ็ดยูทูบไม่มาขายเสากล้วย
เอาทั้งสอง นี่ครับพี่น้องครับผมนี่ครับผม อ่า พอดีเพิ่นก็บอกว่าให้ถ่ายหลายๆเลยเด้อครับผมเพราะว่าเพิ่นสิไปอ้างเมียเพิ่นว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายภาพเพิ่นหลายๆครับผมเพิ่นว่าสิไปอ้างเมียเพิ่นว่าซั่นอ่าช่างปูนนะครับเนาะผู้รับเหมาเจ้าของรับเหมาเพิ่นเนาะครับ นี่ นี่ครับผมนี่ นี่ครับผม มามามาผู้ใดจะสัมภาษณ์ออกช่องทีวีมา เนี่ยจิ อ้าวว่าบ่โลดเฮาบัดอีสานบ้านเฮาว่าปกๆไปโลดญาติอีหยัง <laughs> เออว่าหยังอีสานบ้านเฮาเนาะบ่ต้องอายดอก <laughs> อืม บ่เห็นบ่อันขนาดบักคุงยังบักยังแพงแล้วขนาดนี้ <laughs> อีหยัง อ่าจะว่าอันบ่ นี่ครับผมมันกำลังผสมปูนครับพี่น้องครับผมนี่แน่เห็นบ่หน้าตาเพิ่นเห็นบ่น่าสุดยอดกดไลค์กดไลค์น่าเห็นบ่นี่เห็นบ่เห็นบ่มันกดไลค์ให้แล้วครับผมนี่ครับอ่ากดไลค์ให้แล้วครับผมนี่ครับผมนี่ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับผมนี่ กำลัง
เจ้าก็จะได้ยอดไล่ได้เนาะ
ครับผม <laughs> ครับแม่นแล้วเนาะเออนะก็ซอยๆกันเถอะเนาะ <laughs> ถ้าเจ้าบ่เมาเฉาก๊วยเจ้าก็ออกกล้องก็ได้ดอก
เออได้ยอดไล่ยอดไฟได้นี่ เจ้าก็ได้ยอดไล่สบายได้
<laughs> พี่น้อง
เจ้าก็ได้ยอดไล่เอง
แม่นครับผมนี่ครับผมนี่นี่วิธีการผสมปูนพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะเทดินเทหยังครับผม
ไปมือแรกไปไปเซิร์ชมึงเด้อ
ครับผมเดี๋ยวสิลงคลิปให้ครับผม
ว่า
ลงคลิปให้แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับผม
เออ
อืม พี่น้องพูดโอ้เห็นเพิ่นใส่
โอ้ยแตก
โอ้ รุด สาธุ
ของแท้ของแท้เป็นยังไง งัวก็เลี้ยงเฉาก๊วยก็ขาย
แมนเอาสู้ยางเลยครับ
ยูทูบก็ลง มันมีหลายช่องเลยเกษตรพึ่งตนนี่
ครับผม โอ้พี่น้องเมื่อกี้ขอโทษขออภัยด้วยครับผมกล้องมันหลุดครับผมกล้องหลุดตกลงมาครับผม <laughs> พอดีตื่นเต้นหลายครับผมเพิ่นก็ให้ท้ายยังกันอันนี้หลายพอดีกล้องมันหลุดนะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยครับผมเฮาถ่ายนี่เฮาบ่ได้ตัดต่อด้วยพี่น้องเฮาเอาแบบยาวไปเลยครับผมถือว่าสิเกิดเป็นเหตุการณ์สร้างหยังก็สร้างครับผมเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ตัดต่อเนาะครับผม
นี่สมาพุทธมามีงานมีการบอกเบอร์โทร
เอาบอกบ่โทรไม่บอกเอาบ่โทรเอาผู้ใดสิบอกบ่โทรไว้อ่าหาพี่น้องเพิ่นเบิ่งในช่องเนาะเพิ่นสิเหมาจ้างไปเฮ็ดอีหยังอีหยังก็บอกเพิ่นบ่โทรนั่นไว้ครับผม เอาเอาบ่โทรหยังซื้อหยังซื้อหยังเอา ผู้รับเหมาบ่
เสน่ห์ก็บอกว่า
ช่างเสน่ห์
จานชนี
ช่างเสน่ห์
ตั้งเสน่ห์
ช่างเสน่ห์เนาะครับผมอ่า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
สี่สี่สี่แปด
สี่สี่แปดแปดครับผม
สี่สี่สามตัว
สี่สามตัว
สี่สามตัวเนาะ
แล้วก็แปด
แปดครับผม
สี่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 แปด
รับปูหินอ่อนแกรนิต
เอาบอกอยู่ว่างานที่เจ้ารับเหมาไม่เป็นอย่างแน่บอกพี่น้องเพื่อนครับผม
ปูหินอ่อนแกรนิตกระเบื้อง
ปูหินอ่อนแก่นนี่กระเบื้องเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าพี่น้องอยู่เขตสระแก้วด้วยครับเพื่ออยู่เขตทั้งนี้ก็สามารถรับมารับมาเป็นฮอดไซเนี่ยเนี่ย
ทั่วประเทศไทย
อ๋อทั่วประเทศไทยพี่น้องบ่เป็นหยังครับผมเพิ่นรับเหมาทั่วประเทศไทยพี่น้องครับผมอ่าโทรหาเพิ่นได้ครับผมง่ายๆครับผมราคากันเองครับผม
ขายเฉาก๊วยแล้วเนอะซื้อเฉาก๊วยแล้ว
แน่นอนเลย
<laughs> อ่านี่ครับผม อีหยังนะ
เฉากล้วยจะขายเฉากล้วย
โอ้เอาเอาจะกล้วยนะบอกครับผม <laughs> เอาจะแก้วครับ
มาแก้ว
เอาจะกล้วยหาแก้วนะครับเอาน้ำสดหรือว่าแบบโบราณครับผม
โบราณโบราณ
โบราณเนาะครับผม
โบราณหมดละ
เอาโบราณเบิดโอ้ยโบราณเบิดกับ
ห่างห่างสมัย
อร่อยครับผม เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปเอาเฉาก๊วยเพิ่นก่อนครับผม นี่ครับพี่น้องอ่าพอดีพี่เพิ่นอ่าเมาเฉาก๊วยครับผมหาแก้วครับผมอ่าเพิ่นว่าไปติดตามช่องเฮาเนาะครับผมพอดีเพิ่นก็ เป็นช่างครับผมให้เพิ่นฝากเบอร์โทรไว้อยู่ในช่องเฮาครับผม อร่อยบ่พี่
อร่อยแซ่บแซ่บ
โอ้แซ่บแซ่บ <laughs> ครับครับแซ่บหลายครับพี่น้องครับผมนี่ครับผมก็ฝากไว้แน่ๆครับผมนี่ครับผม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แง่ฮ้อนๆอากาศฮ้อนๆเนาะโอ้ยบรรยากาศฮ้อนๆครับผมอืม อืม พี่น้องเอ้ยผมมักย่างคักเลยพุ่น โอ้พี่น้อง ผมเฮ็ดมามามาที่แรกกำลังขึ้นเสาอยู่เนาะ กำลังขึ้นเสาที่แรกเนาะโอ้จะนี่ขึ้นเร็วเนาะกลางคืนก็เฮ็ดอยู่บ่ครับเฮ็ดโอ้ถึงว่ากลางคืนก็ทำงานพี่น้อง
เป็นหนึ่งสี่ทุ่ม
บ่ถึงว่าสิกลางคืนก็ทำงานเว้ยผมยังว่าเอ๊ะมันคือจังไม่เลี้ยวไว้เถอะวะ อืม นี่แหละครับพี่น้องมันก็เฮ็ดกลางคืนก็เฮ็ดกลางเว้นก็เฮ็ดเนาะ บ่บ่โดนบ่บ่บ่ซ่าเนาะเฮ็ดได้เปิดแล้วเนาะว่าเนาะเออว่า บ่โดนคงสิบ่ได้เปิดแล้วพี่น้องคงได้เป็นที่ท่องเที่ยวครับผม
สามปีเสร็จ
สามปีเสร็จแต่แกเฮ็ดไว้ก็ประมาณหลายปีแล้วนี่เนาะแต่เพิ่นเฮ็ดค้างไว้เนาะ
อันนี้อีกสามปีจะเปิด
บ่
จะเปิดเป็นทางการ
เป็นทางการอ๋อพี่น้องครับผม อ่าพี่น้องก็ฝากติดตามกดช่องผมก็ได้ครับผมช่องเกษตรพึ่งตัวจำว่ามีข่าวคืบหน้าตรงไหนเดี๋ยวผมสิมาถ่ายเบิ่งพี่น้องพี่น้องจะเบิ่งตรงไหนก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอัปเดตให้เบิ่งครับผม
อันนี้เฮ็ด อันนี้เฮ็ดสวรรค์เราเฮ็ดนรก
อ๋อ โอ้
เฮ็ดเฮ็ดพ้ม
ทั้งพุ่นทั้งพุ่นอ๋อ
ชั้นพ้มชั้นเทพชั้นนี้ชั้นเทพเนี่ย
อ๋อครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
อันนี้ชั้นเทพแล้วก็ชั้นพรหม
นี่ได้พี่น้องเด้อนี่ข้าวเจ้ากล้วยเพิ่นจีพี่ชื่นใจดีครับผมหมอมหาแก้วนะครับเนาะครับผมจะสิไปเบิ่งงัวต่อครับผม
จะมันเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวไป
หลายหน้าที่แล้วเกินพ่อข้า
หลายนาทียังว่าโอ้ยเฮ็ดคนเดียววิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่พี่น้อง
ฝากฝากครับผู้เห็นออนแก่นนิกและติดต่อเบอร์มาเด้อ
เออเอาเอาเบอร์มาอีกพี่เอาเบอร์มาอีกจังหน่อยนะครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
สี่สี่สี่แปด
สี่สี่สี่แปดครับช่างยังพี่
ช่างเสน่ห์
ช่างเสน่ห์เนาะรับเหมาทั่วประเทศนะพี่เนาะครับผมรับเหมาทั่วประเทศนะพี่น้องราคาเป็นกันเองครับผมคุยง่ายๆครับผมใจดีๆครับผมอ่าพี่น้องบ้านเฮานี่แหละครับผม
หินอ่อนแกรนิตแกรนิโต้
ครับผม
กระเบื้องตกแต่งหินทราย
อ๋อตกแต่งหินทรายเนาะครับผมอ่าโอเคครับผม และพี่น้องครับผมอ่าเพิ่นเป็นช่างรับเหมานะครับเนาะพี่พี่น้องครับมีหยังก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับผมอ่ามันก็เป็นราคากันเองครับผมติดต่อมาได้ครับผม นี่ครับผมพี่น้องไปแล้วครับผม อืม บรรยากาศจะให้ไปเบิ่งทั้งผุนก่อนพี่น้องทั้งผุนเพิ่นมีอีหยัง
มีอะไรอย่างเลย
โอ้ ทั้งผุนก็มีอีก <coughs> อืม
เอาเขากล้องไข่แล้วมันบ้านนี่
ฮะ
เอาโทรศัพท์ไข่มาตั้งไข่เส้นมั่งนี่
อาซี ไพ่เพิ่มประมาณมื้อเช้าครับผม
ว่า
หกโมงเช้าครับผมตัดต่อหกโมงเช้า
ต่อต่อบ่
ครับหกโมงเช้านะสิปล่อยครับผมเพราะว่าสิปล่อยหกโมงเช้าก็ปล่อยตอนแรง
ว่า
ครับผมคลิปคลิปที่ว่าจะปล่อยตอนแรงมีอยู่ แต่ตอนนี้จะปล่อยหกโมงเช้าครับผม อ่าหกโมงเช้าเด้อ ก็ติดตามครับผมนี่มันกระเด้งขึ้นครับผมช่องเกษตรพึ่งตนครับผม
ตอนนี้มันบ่มีเน็ตต้องไปบ้านยังมีเน็ต
อ๋อครับผมครับผมนี่ครับผมจะเพิ่งติดต่อนะครับผมผมจะเป็นเรื่องเชียร์เรื่องใจให้กันครับผมครับผม นี่ครับผมอืม นี่ครับผม นี่ครับผมมาสินี่ เอาไว้สำหรับพี่น้องอย่าโอกาสนะเฮาจึงเจอกันไหมครับผมเข้าคืบหน้ามองในจะสิมาไทยเบิ่งนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับผมขอบคุณครับผม